วิถีเซียนในครั้งนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง
ทีมรองไม่ยิงใช้กฎ2ต่อ
มาเป็นบัญญัติเลยวันนี้
ใช่ครับโดยวิธีนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าคุณต้องมั่นใจสุดๆเลยนะว่าทีมรองจะไม่ยิงใช้กฎนี้ไปไม่มีทางเสียแน่นอน
ตอนแรกคือ
ตอนแรกคือ
ตำรวจ
ตำรวจมาทุย มาทำไมเรา
วิ่งหนีให้ตำรวจมา
ตอนแรกคือกดต่อ
กดต่อ
ต่อที่2คือกดต่ำงงไหมงงไหม
งงอยู่
ถ้างงเนี่ยเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ฟัง
ครับ
ผมขอยกตัวอย่างคู่ระหว่างซันเดอร์แลนด์กับอาร์เซนอล
ครับผม
สมมุติวันนี้ผมมั่นใจซันเดอร์แลนด์มากว่าซันเดอร์แลนด์ไม่ยิงแน่นอน scoreboard ซันเดอร์แลนด์เลข0แน่นอนเนี่ย
ครับ
สิ่งที่จะออกได้ก็คือ 0 0 0 1 0 2 0 3 0 4 ตามลำดับไปโดยที่เรามาใช้กฎ2ต่อกันต่อแรกคืออะไร
อ่า อ่า ครับ ต่อ
กดต่ออาร์เซนอลผมขอต่อที่1ลูกเลย
ครับผม
เพื่อให้ได้น้ำลบ 0.89 น้ำแดงๆเลย
น้ำสวยๆหน่อยน้ำสวยๆหน่อย
ต่อที่2คืออะไร
ต่ำ
ผมขอกดต่ำที่ 2.5 เลยน้ำสวยๆเลยลบ 0.81 คราวนี้แหละถ้าซันเดอร์แลนด์ไม่ยิงวันนี้นะคุณปิดคอมได้เลยปิดทีวีนอนได้เลยพรุ่งนี้ตื่นมายังไงก็มีเงินในบัญชีเพราะว่ามันออกได้ไม่กี่หน้าหน้าแรกคือ 0 0
ครับผม
0 0 คุณเสียต่อแต่คุณจะได้ต่ำคุณจะได้น้ำจากทางเราไปสกอร์ที่2คือ
ใช่ ถูกต้องครับ
0-1 คุณกดต่ออาร์เซนอลไปคุณยกแต่คุณได้ต่ำถ้าคุณเดิมพันฝั่งละ100เนี่ยคุณก็ได้แน่ๆเลย100สกอร์ต่อมาคือ
อ่า
0-2 คุณจะได้ต่อแล้วคุณก็ได้ต่ำด้วย
เออ
คุณได้200เลยถ้าคุณแทงฝั่งละ100เอาถูกป่ะ
อ่า ครับผมก็นี่ก็คือแบบว่าเป็น
trick เล็กๆแต่ต้องบอกย้ำเรื่องนี้ก่อนนะคุณต้องมั่นใจเลยนะว่าซันเดอร์แลนด์จะไม่ยิงถ้าเป็นเคสแบบนี้คือถ้าซันเดอร์แลนด์ยิงนี่ก็คือตัวใครตัวมันนะครับ
ก็คือ <laughs> และนี่ก็คือทั้งหมดของวิถีเซียนในเรื่อง
ทีมรองไม่ยิงใช้กฎ2ต่อ